ครับเคน็อคดาวน์ครับอ่าอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้ก็อยู่หน้าร้านนะครับ ผมก็พาชม โครงสร้างนะครับ โครงสร้างบ้านน็อคดาวน์สวยๆนะครับ ก็มี หลากหลายทรงนะให้ท่านเลือกนะครับ ก็ กำลังขึ้นโครงสร้างอยู่อีกหลายหลังเลยนะครับส่วนมากจะเป็น แบบมีห้องน้ำนะทีเนี้ย อ่า ส่วนมากที่เราขึ้นทีนี้จะเป็นแบบมีห้องน้ำแล้ว ส่วนมากก็จะขึ้นโครงมุงหลังคาไว้นะครับ ก็กำลังจะใส่เฟี้ยม ใส่เฟี้ยมขัดพื้นอะไรนะครับ นี่ติดสงกรานต์นะครับ นี่ก็เริ่มเข้าสู่ การทำงานแบบเต็มตัวแล้วก็ เดี๋ยวทีมช่างก็จะเริ่มลงงานแล้วนะครับ นี่ผมมาถ่ายแต่เช้าเลย อันนี้ก็เป็นทรงปั้นหยานะหกคูณแปดเมตรนะครับเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท มีห้องน้ำในตัวด้วยหลังนี้ หลังนี้เป็นทรงปั้นหยานะฮะหกคูณหกเมตรนะครับ หลังนี้ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะทรงครูบาบุญชุ่มนะหลังนี้ ใครที่ดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นนะครับ ว่าผมไปส่ง นี่อันนี้ก็เป็นทรงปั้นหยาใหญ่นะหกคูณแปดเมตรทรงปั้นหยาใหญ่นะครับ ยกสูง แบบมีห้องน้ำในตัวนะครับ สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ มีบ้านโชว์อยู่สองสามหลังนะครับ ที่แบบเสร็จแล้วนะครับ ยินดีให้บริการครับผม ในฝากไว้ด้วยครับเขตนกดาวกำแพงเพชรครับผม โอเคครับ